สวัสดีค่ะ สองจี มาไหนคะ
วันนี้มาที่อะไร
แดนเทวดา
แดนเทวดา
มาอยากอยากถ่ายตรงที่มีน้ำ
ตอนนี้กำลังจะกินข้าวเนี่ย
ที่ที่ที่มี
กินข้าวเสร็จแล้วจะไปไหนคะ
กิน
แดงเทวดา
แดนเทวดาอยู่กำแพงเมือง
โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นด้วย
มาครับ
ได้เลย
หาตรงนั้นนานๆโอเคไหม
ได้เลย
และเอาที่มาต่อกันโอเคไหม
โอเค
เพราะไม่อย่างนั้นเขาก็จะดู
นี่คือคำสั่งใช่ไหม
ฮะ
นี่คือคำสั่งใช่ไหม
ใช่
เรามารีวิวที่นี่กันใช่ไหมคะ
แล้วก็อย่าลืมซื้ออย่าลืมทำเพลงด้วยโอเคไหม
ได้เลย
ออก เอาปากออกเอาแมสออกเอาตัวออกเอาเอาจมูกออกเอาตาออก เอา เอาไอบาวออก
คุณย่านะคะคุณย่าสองคน
เอาหัวไปต้ม
พาหลานๆมาเที่ยว
ดึงดึงแจ
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ สองจี ก็พามาเที่ยวอีกแล้วนะคะสำหรับ วันนี้ก็พามาเที่ยวที่แดนเทวดาของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพอดีคุณย่ามาเที่ยวหาที่เชียงใหม่เนาะแล้วคุณย่าก็อยากจะเที่ยวที่นี่มากๆเลยล่ะค่ะ มาถึงก็บ่นว่าอยากเที่ยวที่นี่นะคะ สองจี ก็เลยจัดให้เลยค่ะตามคำเรียกร้องมาถึงแดนเทวดาสมชื่อจริงๆเลยค่ะคุณย่าชอบมากๆเลย มาถึงนะคะเสียงน้ำตกดังมากๆเลยค่ะรวมถึงละอองน้ำที่พ่นออกมาตลอดเวลาทำให้สดชื่นมากๆเลยนะคะแค่ฟังเสียงน้ำคุณย่าก็บอกว่ามีความสุขสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าที่มีความสุขมากกว่านั้นดู สองจี สิคะสนุกสุดๆเลย เห็นคุณย่ากับเห็นลูกๆมีความสุขคุณแม่อย่างเราก็ยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะ เอาละค่ะเราเอ่อ ตรงฉากนี้ขออนุญาตไม่ตัดเสียงออกนะคะอยากให้ทุกๆคนได้ฟังเสียงน้ำตก ไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามันเสียงดังขนาดไหนแค่ฟังเสียงก็สดชื่นมากๆแล้วใช่ไหมคะถ่ายกันต่อเลยค่ะดูคุณย่ากับหลานๆสิคะถ่ายรูปกันใหญ่เลย โซนนี้นะคะก็จะมีเป็นร้านกาแฟให้นั่งชมบรรยากาศใกล้ๆแล้วก็จะมีเป็นถ้ำต่างๆนะคะแล้วก็จะมีเสียงน้ำตกที่ดังกระทบหินที่จำลองออกมาได้สวยมากๆแล้วก็สมจริงสุดๆเลยล่ะค่ะแล้วก็ยังมีเป็นถ้ำด้วยนะคะ ค่ะ มาถึงถ้ำตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นฉากไฮไลท์เลยก็ว่าได้ เดินออกจากตรงนี้มา เขาเรียกว่าเป็นม่านหมอกนั่นเองค่ะ เป็นม่านหมอกที่หมอกลงจัดมากๆเลยค่ะ แทบจะไม่เห็นทางข้างหน้าเลยค่ะ เด็กๆก็จะมีความกลัวนิดๆดูสิคะ วิ่งมาหาแล้วแอบกลัวหน่อยๆว่าคุณแม่จะทิ้งหรือเปล่า แต่ว่าเราก็เดินต่อไปได้ค่ะ ผ่านม่านหมอกไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ในแล้วครับ
อยู่ในไหน อยู่ในม่านหมอกแล้ว
อยู่ในม่านหมอกแล้ว
ไหนขยับเข้ามาหน่อยค่ะ อ่าฮะ วิวสวยมาก ข้างหลัง ค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กอายุเกินห้าขวบก็ค่าเข้าชม แปดสิบ บาท ส่วนเด็กที่อายุยังไม่ถึงห้าขวบก็เข้าฟรีได้เลยนะคะ
ยังค่ะ ยังไม่หมดเดินกันต่อค่ะ เพราะว่าโซนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นโซนที่มีน้ำตกเยอะมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้เราเจอน้ำตกกันไปตรงถ้ำข้างโน้น แต่ว่าตอนนี้เราก็มาเจอน้ำตกข้างนี้อีกแล้วค่ะ แต่ว่าตรงน้ำตกตรงนี้เราขออนุญาตไม่เข้าถ้ำละกันเนาะ ขออนุญาตถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก แล้วก็ถ่ายบันทึกภาพถ่ายมาให้ทุกๆคนได้ชมกันดีกว่าค่ะ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะว่ามันมีน้ำตกอีกแล้ว แล้วก็น้ำตกก็สวยมากๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ผ่านโซนน้ำตกมาได้นะคะ ก็เดินลงมาเที่ยวข้างล่างได้เลยค่ะ ขออนุญาตเรียกโซนนี้ว่าโซนต้นไม้กับดอกไม้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดินลงมาแล้วเราก็จะไม่ค่อยได้เจอน้ำตกแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังมีละอองน้ำพ่นอยู่ตามต้นไม้ต่างๆ ให้เราได้สดชื่นแล้วก็คลายร้อนด้วยนะคะ ถือได้ว่ามาเที่ยวทั้งทีนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปบันทึกภาพได้แบบชิลๆไม่ต้องร้อนกันเลยค่ะ
เราอยู่ในสวนไหนคะเนี่ย
อยู่ที่สวนดอกไม้
สวนดอกไม้
กล้องยัง
คุณย่าของเรานะคะ ชื่นชมกับการถ่ายรูปเป็นพิเศษ ส่วนหลานวิ่งค่ะ
ถ่ายรูปบันทึกภาพที่สวนดอกไม้เสร็จแล้วก็เดินสำรวจกันต่อเลยค่ะว่ามีอะไรกันอีก เดินมาถึงโซนนี้นะคะ ถือว่าเป็นโซนที่สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโซนที่แบบมีโคมไฟเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบจีนๆหน่อยอะไรแบบนี้ ซึ่งคุณย่าทั้งสองคนนะคะ ก็เก็บภาพ ตลอดทางเลยค่ะ ส่วนหลานๆก็วิ่งเล่นได้แบบสบายใจมากๆ เพราะว่าไม่ร้อนนั่นเองนะคะ ไม่มีการงอแงด้วยนะคะวันนี้เนี่ย ส่วนวันนี้นะคะก็พาคุณย่ากับ 2จี มาในวันเสาร์ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง เฮ้ยทุกคนมีสนามเด็กเล่นเด็กไว้ให้เด็กได้นั่งเล่น แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ได้พักผ่อนเก็บภาพกันด้วยนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าเป็นมินิสนามเด็กเล่นแล้วกันค่ะ
นี่เราก็พักเหนื่อยแล้วครับ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
ไม่ต้องขี่สักตา
ว้าว เจ็บ
พักเหนื่อยกันให้หายเหนื่อยกันแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่น้ำตกตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นน้ำตกที่มีถ้ำอยู่นะคะ ซึ่งถ้ำนี้ก็สามารถที่จะเดินขึ้นไป ก็จะกลายเป็นหลังม่านน้ำตกได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนก็จะเห็นเป็นถ้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่ข้างหน้าที่เป็นรูปหัวใจก็จะเป็นน้ำตกนะคะ ถ้าเราไปอยู่ข้างล่าง แล้วอยู่ด้านหน้าน้ำตกเราก็จะเห็นเป็นรูปหัวใจ แต่นี้เราอยู่ข้างหลังเนาะ ก็จะเห็นวิวข้างล่างด้วยนะคะ ส่วนเด็กๆก็สงสัยกันใหญ่เลยว่ามันเป็นถ้ำจริงหรือว่าถ้ำปลอมนะคะ ก็เลยไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าเขาสร้างออกมาได้เหมือนมากๆเลยค่ะ คุณย่าของเรามีความสุขสุดๆเลย เก็บภาพไม่หยุดเลยล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่ขึ้นไปชมถ้ำเรียบร้อยก็เดินลงมาสลายพลังงานกันต่อเลยค่ะ เพราะว่า 2จี กับคุณย่าวันนี้เติมพลังมาเต็มมากๆเลยนะคะ เดินชมสวนกันต่อเลยดีกว่า
นี่ไหนมีลูกอะไรอยู่นี่ตรงนี้คะลูกไก่น่ารักจังเลย โอ้ยมาหมาไทยอยู่ไหนคะ อ๋อ คุณแม่คุณพ่อไทยอยู่ตรงโน้น อ้าย อ้าว อ้าว ว้าว
อันนี้ฝูงไก่
น่ารักไหมคะจีอา
น่ารักนี่ฝูงไก่
น่ารักมากเลย ใช่ เขาบอกว่าไก่อะไรอ่ะ ไก่ชิลกี้ อ่านถูกหรือเปล่า น่ารักมากเลย
อยากอยากมากเลยอ่ะ
โจจะกินขนมอะไรคะ
สิงก็จะ
เดินไปดูสิคะ
โอ้นี่โรงเรียนมาก โอ้ย
อ้าวไปดูเร็ว
ไม่
จะกินขนม
ไม่ใจหรอกเข้าไป สิงก็ถาม
อ่ะ เดินดูก่อนขนมอะไร
โอ้ โอ้ นี่คืออะไร
ไม่มีขนมนะ ใช่ไหม
สิงก็น่าจะไม่ต้อง น่าจะไม่อยู่ตรง
น่าจะไม่มีแล้วค่ะ มีเป็นน้ำสมุนไพร อับไอติม
แล้วจริงมีอะไรบ้างนายขอไปดู
ไปดูสิ
แล้วอะไรบ้าง
ไอติมมีช็อกโกแลตสตรอเบอรี่มะม่วง
ขอสตรอขอสตรอเบอรี่
อืม
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สอง
เอารวมรสกับช็อกโกแลตก็ได้นะลูกหรือว่าสตรอเบอรี่อย่างเดียวดี
โอเค
สตรอเบอรี่อย่าง
ชอบสตรอเบอรี่นะ
ครับ
เขากลับหมดแล้วนะ
เดินเที่ยวอยู่ข้างในยังมีอยู่ไหมครับ
เจ้าขนมอยู่ไหนเจ้า
โอ้ไอติมน่ากินจัง อ้าว
ของใครเหรอ
ของ จี อาร์ ครับขอบคุณครับก่อน
เดี๋ยวเขาเอาก่อน
ของโจโจบอกว่าใส่ถั่ว
อาร์ จีโอ ครับ อ่าโอเค
อ้าวครับของหนูใส่ไหมลูกถั่ว
อ่าไหนมาโชว์หน่อย ว้าว ไปหาที่นั่งเลยค่ะ
นี่ถั่วอะไรเหรอ ถั่วดำอ่ะ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
นี่เหรอ
ไหน จี อาร์ ด้วยเหรอคะ
นี่นะ
ตอนนี้นะคะเราก็เที่ยวเสร็จแล้วถึงเวลาจะกินไอติมแล้วก็กลับบ้านกันใช่ไหมคะ ไหนขอดูไอติมโชว์ไอติมหน่อย โชว์ไอติมกันหน่อย ไหนจีอา วันนี้นะคะก็มาเที่ยวที่แดนเทวดานะคะ ก็ทั้งสนุกเหนื่อยแล้วก็คลายร้อนด้วยค่ะ
เมียวเมียวเมียวอ่ำกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืม กด
subscribe and แชร์ด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันอย่าลืมกินไอติมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะช่องชื่อว่าซ่องจีบ๊ายบาย